เป็นสมความปรารถนา อืมเป่าให้ด้วย มีมนต์เหมือนเด้ยาย มาน้องจินนี่มา
ขอกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ว่าอยากให้เลือกคนที่ดีคนที่ตั้งใจทำงานมาเป็นผู้แทนในสมัยหน้าค่ะ ฝากพรรคไทยสร้างไทยแล้วก็พี่บูมนารกรไว้ในหัวจิตหัวใจพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ
ผมอยู่พรรคไทยสร้างไทยหลายคนว่าพรรคเจ้าคือได้ยินข่าวว่าเหลียคนหรือ เหลียผมนี่เดี๋ยวผู้หนึ่งอ่ะ ยืนหยัดอยู่นี่ครับย้อนว่าอีแม่ผมคุณหญิงเรายังสู่ต่อไปบอกลูกบอกหลานซอยเนี่ยว่าให้เปิดใจจักหน่อยนี่คือแนวสีขอได้บ่ครับคันเขาถามว่ายายเจ้ามาตะกวางทุนนั่นเขาเฮ็ดอีหยังกันล่ะก็ให้ตอบว่า บูมนราเอกได้กินข้าวง่ายบ่เฮาสิกินข้าวกับหยังก็ให้ตอบว่าบูมนราเอก แรงนี่เขาเขาถามมากินข้าวแรงกับหยังเฮาอีแม่ก็ให้ตอบว่าบูมนราเอกได้บ่ แต่คันเขาถามว่าเมื่อคืนนอนกับไผจะสว่าบูมนราเอกได้ คันได้มีโอกาสรับใช้สีเฮ็ดให้เต็มที่สีเฮ็ดให้ดีที่สุดกับโอกาสที่พี่น้องมอบให้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนเด้อครับขอบพระคุณครับ ที่มีผู้ใดปลูกหมากทุเรียนอ่าแต่สิมีแน่จะปลูกยาเท่าแล้วมัน
ท่านประธานที่เคารพ ผมบูมนราเอกคำสนาม เอาปัญหาของพี่น้องไปเล่า
ขอให้มั่นใจค่ะว่าถ้าได้พี่บูมเป็นผู้แทนแล้ว จะกลับมาทำงานเพื่อบ้านเมืองแน่นอนค่ะ เห็นคุณหญิงสุดารัตน์ตั้งใจทำงานขนาดไหน เห็นพี่บิ๊กตั้งใจทำงานขนาดไหน พี่บูมไม่แพ้กันแน่นอนค่ะ สมัยนี้ก็ขอฝากพรรคไทยสร้างไทยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ